การนุ่งผ้าและรัดเสื้อของตัวแสดงละคร การนุ่งผ้าแบบมอญ 1. ผู้แสดงนุ่งสนับเพลาหรือกางเกง 2. ให้ผู้แสดงนุ่งผ้ายก ทบชายผ้าสองข้างให้เท่ากัน จับจีบตรงระดับเข็มขัดประมาณ 2-3 จีบ เพื่อรอไว้สำหรับจีบด้านข้าง จับจีบด้านหลัง2จีบ ห่างกันประมาณ1เซนติเมตร ชายล่างเหลือไว้ประมาณ1ฟุตหรือคืบกว่า จับจีบข้างซ้าย2จีบ ข้างขวา2จีบ โดยจับจีบมาจากข้างหลัง มารวมไว้ที่หัวเข็มขัด จับจีบด้านหน้าทบกันไปมาจนหมดหน้าผ้า ลักษณะคล้ายโจงกระเบน แต่ใช้จับจีบทบไปมาแทน ตลบไปข้างหลัง ทับจีบข้างหลัง2จีบ จับจีบให้เรียบร้อยใช้ผ้าคาดเอวขนาด 10 x 2.5 เมตร คาดทับผ้ายก ทับตรงเชิงกรานทั้งสองข้าง แล้วนำมาผูกไว้ตรงกลางเข็มขัดด้านหน้า ชายผ้าข้างหลังที่เหลือไว้ด้านบน แยกออกจากกัน ตลบผ้าแผ่ออกไปให้ปิดสะโพกบนด้านหลัง ให้ผ้าที่แผ่ออกไปอยู่ระหว่างผ้าที่จีบซ้อนไว้ทั้งสองข้าง ใช้ผ้าคาดเอวขนาด 10 x 3 เมตร คาดทับหางปรก และทับผ้าคาดเอวจนหมดผ้า แล้วผูกไว้ 3. ใส่เสื้อและกรองคอ 4. ใช้ผ้าตาดหรือผ้าสี ยาว 40 x 3 เมตร พับตามยาวผ้าครึ่งผืน พันรอบเอว ให้ชายผ้าทั้งสองข้าง ห้อยไว้ด้านหน้า คาดเข็มขัดทับ 5. ใส่ข้อเท้า